ว้าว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 โอ้โหเจ้า Spider-Man นี่มายืน bus school ได้ไงเนี่ยโอ้โห ว้าว Spider-Man ปล่อยแมงมุมสิ ย่า นี่ Spider-Man วู้ฮู้ ว้าว ต่อไปโอ้โหนี่เจ้าทรานส์ฟอร์เมอร์มาแปลงร่างเป็น รถส่งนักเรียนนะเนี่ยทุกคน ว้าว bus school School bus โอ้โห ว้าว นี่ ว้าว ไปเจ้ากวาง Deer ว้าว นี่ วู้ฮู้ โพนี่ นี่เป็นสีออกเขียวๆครีมๆนะ นี่ ว้าวเจ้าโพนี่ โอ้โห ว้าวว้าวนี่ตัวนี้จะเป็นตัวดราก้อนสีพิงค์ชมพู โอ้เป็นไงทุกคน สีน่ากินไหมหวานแหววเชียวเห็นไหมว้าว ไปเจ้าเป็ดน้อย แวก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  โอ้โหโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย